วัดพระแก้วครั้งที่ เกินครั้งที่ห้าค่ะ
นี่ก่อนนะ
ตอนนี้อยู่ที่ตรงพระที่นั่งอะไรนะอมรินทร์วินิจฉัยเหรอ ถ้าอ่านผิดขอโทษนะคะ เพราะว่าเลยไปแล้ว นี่นะคะ
นี่ก่อนนะ
น้ำขวดละยี่สิบค่ะ วัดพระแก้วโกลเด้นเพลส ผิดแล้วค่ะทุกคน ด้านนู้นนะคะ เป็นพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยนะคะ ส่วนด้านนี้ ด้านนี้เป็น เป็นอะไรไม่รู้ เอาตรง ด้านนู้นนะคะ เป็นพระที่นั่งเขาน่าจะปิด แล้วก็เปิดทำการให้พระมหากษัตริย์เท่านั้นเนาะ ถ้าเดาไม่ผิด เราจะเดินกลับไปไหม ไม่เดินกลับไปถ่ายรูปเลยเหรอ เอาดี อันนี้ก็คงเป็นของ ทหาร ส่วนทหารแหละ ในกรมพระราชวัง ส่วนด้านหลังที่เดินผ่านมาก็คือเป็นพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยนะคะ เขาจะเปิดปิดให้น่าจะเป็นกษัตริย์เท่านั้นแหละ หรือวันสำคัญที่ให้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ ก็เป็นทางออกค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นพระที่นั่งอ่า ดุสิตมหาปราสาทนะคะ น่าจะเป็นของรัชกาลที่เก้าค่ะ เพราะว่ากระถางนี้นะคะ เขาก็จะแบบว่า เอ้ย รวม มีเลขเก้าเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะ ตรงนี้ ของเอ่อ น่าจะใช้เป็น พิธีที่สำคัญ แล้วก็ให้พระมหากษัตริย์เปิด ขึ้นไปเท่านั้นในวันที่สำคัญนะคะ เราจะได้ยินกันในข่าวอะไรเงี้ย ที่เวลาเขาเข้า พิธีที่สำคัญ แล้วก็ให้พระมหากษัตริย์เปิด ขึ้นไปเท่านั้นในวันที่สำคัญนะคะ เราจะได้ยินกันในข่าวอะไรเงี้ย ที่เวลาเขาข่าวพระราชสำนัก พระราชสำนัก เราก็จะได้ยินคำนี้นะคะ พระที่นั่งมหาปราสาท ดุสิตมหาปราสาทค่ะ โอ้ต้นมะขามนะทุกคนดูลำต้น ใหญ่มาก เอาให้ดูให้ดูคือต้นมะขามเป็นต้นมะขามที่ เป็นต้นไม้ที่โตโตอะไรวะโตช้าเนาะ โตช้าแล้วกว่าแบบ จะได้ต้นหนึ่งที่ใหญ่คือแบบ มันต้องนานมาก